สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะผมณัฐพลจุลสอนที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดพุทธมณฑลสาย3 by ผู้จัดการซันนี่นั่นเองนะครับผมและวันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆนะครับแล้วก็ลูกค้าทุกท่านมาดูรถ Everest Sport ที่แต่งสวยอีกแล้วนะฮะต้องบอกว่าเป็นชุดแต่งที่หลายๆคนนะครับชอบนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปชมรถสวยๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปชมกันเลยครับผมด้านนี้เลยฮะ ด้านหน้าของคุณผู้ชมนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่นะฮะเป็นรุ่น Everest Sport สีขาวมุกนะครับรถคันนี้เป็นรถของพี่เติ้ลนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกว่า ลูกค้าก็ได้ติดตามนะครับในช่องคลิปนะครับ YouTube นะครับแล้วก็ผ่านเพจนะครับของ Ford Thailand ก็อยากจะได้ชุดแต่งสวยๆนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถของพี่เติ้ลให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะฮะด้านหน้านะครับของรถคันนี้เปลี่ยนจากกระจังหน้านะครับเป็นม้ามัสแตงพร้อมไฟรอบตัวม้านั่นเองนะครับผมจะมีไฟ3จุดนะครับอยู่ตรงบนด้านตัวรูปตัวม้านะครับผมตัวนี้นะครับสวยงามนะครับเพิ่มลูกเล่นนะครับในการ ตกแต่งขึ้นมานั่นเองนะฮะด้านบนก็จะเป็นอะคริลิกเอเวอเรสต์นะครับผมที่เป็นอักษรสีดำเงานั่นเองที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผม มาชมตรงด้านหน้ากันนะฮะตัวนี้นะครับจะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตวิกเตอร์นะครับเป็นชุดแต่งยอดฮิตนะครับที่ ลูกค้าซื้อ Ford Everest นะครับก็จะมีวิกเตอร์นะครับมีสไปเดอร์นะครับมีหลายแบบให้ลูกค้าได้เลือกนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นการสวมทับเข้าไปกับกันชนเดิมนะครับพร้อมนะครับสีดำด้านนะครับให้ตัดกับสีขาวมุก ตัวนี้สวยงามนะครับผมแล้วก็จะมีโลโก้ของวิกเตอร์นะครับที่อยู่ตรงด้านหน้าของคุณผู้ชมด้วยนะครับ และที่กระพริบกระพริบอยู่นะครับตรงด้านหน้าจะเป็นไฟมัสแตงแบบ full set ไฟมัสแตงประกอบอะไรไปบ้างนะครับ ตัวนี้จะมีในเรื่องของครีบฉลามมีไฟ daytime วิ่งแล้วก็มีวงแหวน BM นะครับพร้อมลูกแก้วด้านในเลือกเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินได้ด้วยนะครับต้องบอกว่าเป็นลูกเล่นในการตกแต่งของเจ้าไฟมัสแตงนะครับสำหรับด้านข้างนะฮะตัวนี้นะครับก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Everest Sport นะครับเพราะว่าล้อแม็กของเขาเนี่ยที่ให้มาก็คือจะเป็นล้อแม็กสีดำขอบ 20 พร้อมยางกู๊ดเยียร์นะครับสเปคยางที่ให้มาจากโรงงานจะเป็น 265 50 20 นะครับเป็นล้อแม็กขอบ 20 แล้วก็ชุดแต่งวิกเตอร์เนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวคิ้วล้อที่เป็นด้านข้างนะครับตัดด้วยสีดำเงานั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวชุดแต่งที่มาจากโรงงานครอบแก้มดำกระจกสีดำนะครับผมแล้วก็ราวหลังคาสีดำบันไดข้างก็เป็นสีดำแต่ว่าคันนี้นะครับเพื่อให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับเราทำการ wrap หลังคานะครับครึ่งคันบนให้เป็นสีดำด้านนั่นเองนะฮะให้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำเงาแล้วก็ในเรื่องของตัว กันศาสตร์เราก็ติดของเจ้าเอเวอเรสต์ลงไปให้ลูกค้าด้วยนะครับพร้อมเบ้ารองมือนั่นเองนะครับก็ยังมีในเรื่องของตัวฝาถังน้ำมันนะครับตัวครอบนะครับ และด้านท้ายนะฮะดูด้านหน้าเสร็จด้านท้ายชมต่อกันได้เลยเพราะว่าตัวนี้นะครับก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับไฟท้ายเราเปลี่ยนเป็นไฟท้าย GLC ตัวนี้จะเป็นโคมดำนะครับเวลาเปิดไฟก็จะวิ่งแบบเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับเวลาเหยียบเบรกก็จะเป็นขึ้น LED นะครับผมแล้วก็ พลาดไม่ได้กับตัวไฟท้ายเบรกเอเวอเรสต์นะครับเวลาเหยียบเบรกก็จะขึ้นสีแดงเวลาถอยก็จะขึ้นสีขาวนี่คือเอกลักษณ์ของเจ้าเอเวอเรสต์นะครับผมด้านล่างนะครับเราก็จะมีใส่ในเรื่องของตัวชุดแต่งนะครับสเกิร์ตหลังตัววิกเตอร์จะมีท่อคู่นะครับผมแล้วก็พร้อมกับไฟทับทิมนะครับที่อยู่ตรงด้านท้ายนะครับผม ต้องบอกว่าสวยงามนะฮะ ด้านบนก็มีในเรื่องของตัวครีบฉลามให้ด้วยนะครับชุดแต่งนะครับ รอบคันเป็นอย่างไรบ้างครับตัวนี้นะครับสีขาวมุกตัดดำนะครับก็แต่งสไตล์ตามใจลูกค้าว่าชอบแนวไหนแบบไหนก็ request มาได้เลยนะครับผม แล้ววันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะต้องนะครับนำรถนะครับไปเตรียมส่งมอบนะครับให้กับคุณลูกค้านะครับก็คือพี่เติ้ลนั่นเองนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามาชมคลิปหน้านะครับว่าจะมีรถที่แต่งสวยแบบไหนแต่งยังไงนะครับผมมารีวิวให้คุณลูกค้านะครับได้ชมกันเรื่อยๆนั่นเองนะครับอย่าลืมนะฮะฝากติดตามนะครับช่องเพจ Ford พุทธมณฑลนะครับ by ผู้จัดการซันนี่นะครับแล้วก็เพจ Ford Thailand เช็คโปรโมชั่นนั่นเองเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับผมสงสัยตรงไหนเรามีทีมงานคอยตอบข้อสงสัยให้กับคุณลูกค้า 24 ชั่วโมงทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับผมเรามีรถสวยๆนะครับที่อัปเดตรถลงใน เพจนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube นะครับให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะครับแนวทางการแต่งนั่นเอง แล้วก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกับเราได้ใหม่นะครับครั้งหน้านะครับว่าจะเป็นรถอะไรรุ่นอะไรวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับไปแล้วครับผม